Lovely Scene Entertainment ภูมิใจเสนอ ธรรมะพระธรรมสยามเมืองยิ้ม ธรรมะของพระพุทธเจ้าไม่เลือกที่รักมักที่ชังในการให้ผลใครทำใครได้ใครไม่ทำก็ไม่ได้ยุติธรรมที่สุดแล้ว ฟ้าแสนปลื้มมิลืมมวลมนุษยชาติธรรมะคือพระธรรมแห่งพุทธศาสนาให้ทุกผู้ทุกคนประจักษ์แจ้งรู้ตื่นรู้เบิกบานในที่สุด เมื่อเกิดมาแล้วก็ต้องทบทวนกองกิเลสของตัวเองมีเพียงแค่เจ็ดตัวเท่านั้นเป็นกฎแห่งกรรมนั่นคืออกุศลธรรมอวิชชาตัณหาอุปาทานขันธ์ห้าอกุศลวิบากและอกุศลจิต กรรมคือการกระทำคือเหตุปัจจัยต้นคิดต้นพูดต้นทำที่ก่อขึ้นหากจะทำการดับทุกข์ด้วยตัวเองด้วยปัญญาสมควรรู้จักเรียนรู้ปฏิจจสมุปบาทไตรลักษณ์จนถึงอริยสัจสี่หรือไม่ทำความชั่วนั่นเอง การทำสมาธิให้เป็นประจำสม่ำเสมอและให้ผลดีนั้นทำได้ทุกท่าเลยทีเดียวนอนก็ได้นั่งก็ได้เดินก็ได้ยืนก็ได้ขอให้นึกพุทโธไว้ได้ถือว่าเป็นสมาธิ จงเชื่อมั่นและศรัทธาในพลังแห่งความดีเมื่อเราทำสิ่งดีๆสิ่งดีๆจะย้อนกลับมาหาเราเสมอ เชื่อพระพุทธเจ้าไม่จนทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วขอให้เชื่อพระพุทธเจ้าเถิดว่าบาปมีบุญมีนรกมีสวรรค์มีพรหมโลกมีนิพพานมี ผู้ที่เรียกกันว่านักภาวนาคือผู้ที่ดูความคิดปรุงของใจด้วยสติจะเดินจะเหินจะนั่งจะไปจะมาประกอบหน้าที่การงานอะไรสติกับจิตจดจ่อกันและดูความเคลื่อนไหวของจิตอยู่เสมอ ถ้ามีความถึงพร้อมด้วยสติแยกอารมณ์ออกจากจิตไม่สมควรติดกันจนเกินงามรู้จักวางอารมณ์ไว้อย่างโดดเดี่ยวนี่แหละคือคนฉลาดทางปัญญา เมื่อรู้ว่าไม่ดีก็ตั้งใจเว้นไว้เมื่อรู้ว่าดีก็ตั้งใจทำดังนี้เรียกว่าเคารพในธรรมที่รู้โดยตรงซึ่งทำคนให้เป็นคนกล่าวคือเป็นมนุษย์โดยธรรม เมื่อเกิดแล้วทุกชีวิตมีทุกข์ติดมาพร้อมแล้วน่าสงสารทุกชีวิตเราก็น่าสงสารเขาก็น่าสงสารน่าสงสารทุกเวลานาทีพึงนึกถึงความจริงนี้และมีเมตตาต่อชีวิตทุกเวลาเถิด ถ้าเรามีญาณหยั่งรู้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตเราไม่มีเรื่องบังเอิญเลย คนรักตัวนั่นหมายถึงความรักตนนี้สำคัญมากเรารักตัวของเราต้องรักความดีงามซึ่งจะเป็นเครื่องส่งเสริมตัวของเราให้อยู่ดีมีสุขและมีความเจริญรุ่งเรืองต่อไป ชีวิตเราอยู่ได้เพราะบุญญาฤทธิ์บุญแปลว่าเครื่องชำระใครทำบุญคือการชำระกายวาจาใจชำระกิเลสนั่นเองฤทธิ์แปลว่าแรงของอำนาจรวมกันคือแรงอำนาจของสิ่งที่สำเร็จอันเกิดจากบุญนั่นเอง ที่เราเกิดมาเป็นมนุษย์ก็ย่อมไม่ธรรมดาเราควรภูมิใจที่เราเกิดมาเป็นคนไทยเป็นชาวพุทธหากเราไม่มีบุญญาฤทธิ์คงไม่ได้เกิดมาสุขสบายได้ฟังธรรมเช่นนี้แล นัตถิอัตตะสมังเปมัง ความรักอื่นใดไม่เสมอความรักตน แล้วพบกันใหม่ศีลเสมอกันฉันและเธอ